สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเพิ่มเพื่อนใน แคมฟร็อก นะครับบางคน หัดเล่นมือถือใหม่ๆนะครับ แคมฟร็อก ใน Android หัดเล่นใหม่ๆก็อาจจะยังเพิ่มเพื่อนไม่เป็นวันนี้ผมจะมาสอน ให้ดูนะครับเวลาเพิ่มเพื่อนจะทำยังไงครับก็กดที่ นี่นะฮะมันจะมี รูปสมุดนะครับผมจะกดที่รูปสมุดนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มากดตรงไอคอนผู้ชายด้านล่างที่มีเครื่องหมายบวกนี่นะครับ ปึ๊บนี่ฮะ แล้วเราก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับถ้าไม่พิมพ์ก็เป็นการแบบเพิ่มเพื่อนแบบ Copy มาก็ได้นะครับถ้าเราจะพิมพ์ก็พิมพ์มา แล้วก็กดตกลงนะฮะถ้าเราได้ชื่อเพื่อนมาหรือชื่อห้องที่เราชอบมานะครับก็ สามารถพิมพ์แล้วก็กดตกลงนะครับแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็อย่างสมมติเราเข้าห้องนะครับผมจะกดที่รูปบ้านนะครับ อย่างเราจะเลือกเข้าห้องอย่างจะเข้าห้อง Angel Seed นะฮะ Angel Seed 42 นะครับผมจะกดที่ห้อง Angel Seed ปึ๊บเข้าไปนะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะพอดกล้องก่อนเลยอันดับแรกฮะ <laughs> เป็นสิ่งที่ทำประจำ ผมก็จะปิดหน้าจอทุกหน้าจอนะครับ
ใครสนใจค่ะของเลขของเต็งเข้าดีเจนะจ๊ะ
อัน ฮะต่อไปก็ มันจะมีชื่อห้องขึ้นอย่างนี้นะฮะ Angel Seed ใช่ไหมฮะเนี่ย แถวแรกนี่นะครับแถวแรกนี่ครับ กดค้างไว้นะครับ อย่างสมมติเราได้ชื่อห้องอย่างนี้นะครับ บางทีโซนมันจะเด้งไปห้อง18บวกทางห้องเขาก็จะขึ้นเป็นลิงก์ให้อย่างนี้ฮะเราก็วิธีจะเพิ่มเพื่อนเพิ่ม ไปห้องใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะเราก็จะกดค้างไว้อย่างนี้ ผมจะกดแถวบนนี้นะฮะเนี่ย จะกดสาธิตการเพิ่มเพื่อนโดยการ Copy นะครับก็คือ กดค้างไว้ที่แถวบนนะฮะกดค้างไว้ ปึ๊บเห็นไหมฮะแต่มันจะขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดที่คัดลอกข้อความกดปึ๊บ ทีนี้เราก็ กดที่ ข้างบนเลยนะครับ Angel Seed 42 แล้วก็กดที่ตัวหนังสือนี่นะครับกดปุ๊บมันจะกลับไปที่หน้านี่นะฮะกลับมาหน้านี้แล้วก็มากดที่ รูปหนังสือนี่นะครับกดที่รูปหนังสือปุ๊บเห็นไหมฮะ แล้วก็ วิธีเพิ่มเพื่อนก็นี่เลย มากดที่ไอคอนผู้ชายยิ้มแล้วก็เครื่องหมายบวกข้างล่างสุดนี่นะครับของจอกดปุ๊บเนี่ย ทีนี้เราก็ กดค้างไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ย นะฮะมันจะขึ้นคำว่าวาง ที่เรา copy มาเมื่อกี้เนี่ยกดอีกทีหนึ่งปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าวางเราก็กดตรงคำว่าวางปั๊บเห็นไหมฮะ Angel Seed ที่เรา copy มาเมื่อกี้นี้มันก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เราต้อง มาลบตัวข้างหน้ามันออกก่อนนะฮะ ติ๊บนี่ฮะคน กดลบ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 มันจะเหลือแต่ Angel Seed 42ใช่ไหมครับ พอได้อย่างนี้เราก็กดตกลงพับนะฮะ ทีนี้มันก็จะมาอยู่ตรง อยู่ข้างล่างของเราเนี่ยฮะ เนี่ย ถ้าเราเพิ่ม จะมาอยู่ข้างล่างของเราเนี่ยนี่ที่ผมเพิ่มไว้แล้วนะครับ นี่ Object ที่42ใช่ไหมครับที่เราเพิ่มเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปได้ปึ๊บกด N ที่42ก็จะเข้าไปได้ นะฮะ อันนี้ใน กรณีที่ท่านที่หัดเล่นใหม่ๆยังเพิ่มเพื่อนไม่เป็นนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ